ถังก็อยากเล่นด้วยครับ มา อันนี้มา อันนี้นะ มาเร็ว ถังอยากเล่นบอลครับ เอาปล่อยมา ขอมา โยนมา จะโยนให้นี่มา นั่งลงก่อนครับ ครับ นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน จะให้โยนไหม จะให้โยนไหม มาให้โยนมา มาให้โยน อ่ะ วางใส่มือมา มา จะให้โยนนะมา โอเค มา เอานั่งลง อ่ะ เดี๋ยวโยนให้มา นั่งลง ไหน นั่งลง เอามา จะโยนให้นี่มา เอาเร็ว จะโยนให้นี่มา มาเร็ว มาเร็ว ไปแล้วครับ อยากให้โยน โยน อยากให้โยน โยน โยน วิ่ง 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 เอามาคืน เหนื่อยแล้ว ไปแล้วครับ ไปทำงานแล้วครับ